ชมบรรยากาศนะคะว่านี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีนกนางนวลด้วยนะคะทุกคน นกนางนวลตัวใหญ่อะตัวใหญ่เท่าเป็ดเลยอะทุกคน เอาร้านนี้ก็ได้วะ นี่กะปิอะไรเนี่ย นี่กะปิอะไรจ๊ะพ่อค้า กะปิเคยนี่ไงเอาไหมปลูกเท่าไหร่จ๊ะชิ้นเท่าไหร่อะ เอาเป็นชิ้นไหมพ่อ มีแต่พม่าอุ้ยเดี๋ยวซื้อปลาเค็มไปฝากพ่อเดี๋ยวซื้อปลาเค็มไปฝากยายดีกว่าพ่อดูตักปลาเค็มนี่ เออ นี่เดี๋ยวซื้อปลาเค็มกลับไปฝากแม่ดีกว่าพ่อ เอาดิ เอาไหมพาวเอาสิ
แก้ว50 บาทจ้า
เอา3 แก้วไปเลยไหมพาว
แก้วเลย 3 แก้วเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ นกไม่เป็นไรก็ไม่ต้อง
พ่อเดี๋ยวเพิ่งซื้อเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เอาพาไปซื้ออาหารเลี้ยงนกมา3 แก้วไปลูกไป พ่อไหวเปล่า อ่ะไป ถือไปพาว พ่อถือไปลูกพ่อรอก่อนพ่อรอก่อนพ่อรอก่อน ตังทอนก่อนลูกไปเอาเงินทอนมา พ่อระวังรถนะพ่อ เดี๋ยวค่ะกลับแม่จะซื้อปลาอันนี้ให้กินนี่ลูกแม่ชอบปลากรอบ พ่อเดี๋ยวค่ะกลับเรามาซื้อปลาหมึกกันนะโอ้พ่อซื้อกุ้งแห้งไปทำน้ำปลาหวานกันดีกว่าวะ ขึ้นตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่จะไปขึ้นสะพานนี้เขาไปทางไหนเนี่ย อ๋อจะถึงแล้วขอบคุณจ้า สะพานแดงโอ้โห เท้าจ๋านี่คือเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรนะ อ๋อปลากระบอกโอเคโอ้โหเรียงกันเป็นแถวเลยอะ กระบอกแถวตรงเป็นไงล่ะโหตรงมากๆเลยเป็นไงล่ะทุกคนอ่ะปลาพ่อปะ โหพาวเป็นไงล่ะ พ่อปลากระบอกเอาไปทำอะไรแกงเหรอ อ่ะเดินดีๆเดินตะวินก็เป็นลมแล้วเว้ย นี่เออจะถึงแล้วโอ้ยนี่ไงสวยพ่อเอาไป โอ้ใช่ตอนทางนี้พ่อทางนี้ถึงแล้วโอ้มีหงมีหอยด้วย น้ำอะไรเนี่ยโอ้สเลอปี้พาว ทุกคนดูสิคะหูที่นี่สะพานแดงสมุทรสาครนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นจุดชมนกนางนวลแล้วก็มี โลมาด้วยนะทุกคนโลมาเดี๋ยวจะดูก่อนว่าวันนี้จะเจอโลมาไหม จะถึงยัง อ๋อนี่ไงพ่อโอ้โหได้ขึ้นแล้ว นี่เลยค่ะทุกคนสะพานแดง นี่เดี๋ยวจะไม่รู้นะคะอยู่ที่ ตำบลพันท้ายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจ้า อ้าว อาหารนกแม่ ซื้อไปแล้วดีอยู่ไหนอะอยู่ที่พ่อนะ อ้าวว้าวอ่ะมา ทุกคนตอนนี้นะคะแม่ผึ้งอยู่ที่สะพานแดงนะคะอยู่ที่อำเภอพันท้ายจังหวัดสมุทรสาครค่ะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวนะคะติดปากอ่าวนะจะมีนกนางนวลนะคะแล้วก็เรามาด้วยเอาปะพาวเอาอาหารไปให้นกนางนวลกัน ปะ
ตรงไหนดีอ่ะ
นี่ไงยืนแถวๆนี้ก็พอพ่อเนี่ย ไม่นั่งเหรอ นี่ไง นี่ไงพ่อ นี่ไงพ่อนกนางนวล อ่ะยืนเกาะเราไว้ พาวางนี้เร็วลูก โอ้ พ่อนี่ไงนกนางนวล
มันไม่มาแล้วมันต้องไปตรงนู้น
เข้าร่มลูกเดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นไงโอ้พ่อดูนกนางนวลดิ
ไปดิไปให้มันไหมมา
ให้สิต้องไปให้
ก็ได้เดี๋ยวมันก็มาเนี่ย
ตรงไหนพ่อ
ต้องไปนู้น ไปตรงนี้
เหรอ ไปทางนี้เหรอวินเดินไหวเปล่า
ไหวที่ไป
ไม่น่าซื้อนี่ไงไงอีนวลมาเต็มเลย ไม่น่าเชื่อเลยเว้ยมีนกนางนวลไปพาไปเดี๋ยวขากลับจะพามานั่ง
มันไม่มามันก็
โอ้โห เดินได้ป่ะเนี่ยพ่อ เออมันคงอยู่ พาระวังนะลูก โอ้พาวตรงนี้มีนกนางนวลจริง พ่อระวังนะ เออฮึบ นี่ตรงนี้ว่างนี่ อุ้ยพ่อขอโทษ โอ้ เดี๋ยวสิมันยังไม่มาเลยลูกต้องไปอีกหน่อยจะไปเรียกมัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงคนเดินเยอะ ว้าว อุ้ยนกนางนวลดูที่พาว
ไปนู้น
ใช่ อ่ะพ่อยืนตรงนี้ก็ได้โล่งๆเนี่ยพ่อเอาแค่ตรงนี้ก็พอปะ จะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยเนี่ยอ่ะเอาพาวเตรียมตัวโยนลงไปในน้ำเลยลูก โหพ่อดูนั่นเลย มันคืออะไรกากหมูเหรอ เข้ามาในร่มหน่อยเหรอกากหมูเหรอ
มันไม่มา
เดี๋ยวไม่พี่ยาจ๋าเดี๋ยวมันลงมากินในโฉบในน้ำมั้ง นี่ไงนี่ไงพ่อมาแล้ว เฮ้ยนกนางนวล โห คือประมาณว่ามันคงอิ่มอ่ะวันนี้คนคงให้มันเยอะอ่ะ เลย
มันไม่มาพาเลย
เทลงไปเลยไหม พ่อเทลงไปเลยไหม หรือว่าจะไปหา ที่ที่จะให้ที่มันดีกว่านี้มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ หูทำไมมันไกลไปถึงตรงนู้นอ่ะแต่เราไม่ไปหรอกพ่อเหนื่อย
ไปนู้นมันอยู่ใน
นี่ดูนี่มันเดินน่ะ เห็นป่ะน่ะ
เออ <laughs> พามันไม่มาหรอกอย่างนี้
แต่ใจแม่คิดว่ามันอิ่มมันก็เลยไม่มาพ่อ
อืม
ตรงนี้ไหนสิลูกที่มันลอยๆอยู่อ่ะนกนางนวลนั้นอ่ะ ใช่ไหมพ่อ
มันไม่มาแล้ว
ไม่อย่างกับเป็ดนะ พ่อพาว โอ้ <laughs> สิ้นหวังแล้วคนซื้ออาหารมา น <laughs> กนางนวลไม่กินวันนี้เป็นวันสงกรานต์คนมาเยอะมากๆเทเลยดีกว่า
ข้าวมาข้าว
ทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแม่ผึ้งนะน้องพาวหันหน้ามาสิลูกแม่ผึ้งและน้องพาวนะคะพาคุณตามาเที่ยวที่จุดชมวิวสะพานแดงนะคะอยู่ที่อำเภอพันท้ายจังหวัดสมุทรสาครนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยนี่เลยค่ะชมบรรยากาศนะคะว่านี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะมีนกนางนวลด้วยนะทุกคนถ้าวันดีคืนดีนะโชคดีนะคะทุกคนที่นี่นะเป็นจุดชมโลมาด้วยนะคะจะมีปลาโลมาเนี่ย มาให้เราเห็นตัวเป็นๆเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าน้ำน่าจะเป็นบรรยากาศที่น้ำลงค่ะทุกคนน้ำลงนะคะ นี่เลยจ้า วันนี้น้ำลงนะ น้ำลงทีนี้ก็เลยจะไม่เห็นปลาโลมาแต่ว่าจะเห็นนกนางนวลนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเก็บภาพ โดย รอบๆให้ทุกคนดูนะคะ โอ้โหเป็นสะพานที่กว้างยาวมากเลยนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครนะคะสะพานแดงนะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ ดู รอบๆขอโทษทีค่ะ ดูจ้ะทุกคนจ๋านี่นะจ๊ะ สะพานแดงจ้าจุดชมวิวนะคะวันนี้เนี่ย วันที่14 เมษายนนะคะเป็นวันสงกรานต์ค่ะนะคะเป็นวันสงกรานต์ของคนไทยเรานะคะทีนี้เนี่ย หลายๆคนก็กลับบ้านนะคะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านนะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะคะที่สะพานแดงค่ะนี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยมากๆเลยใครนะคะไม่ได้ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ไม่อยากไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะก็สามารถ แวะมาเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเก็บภาพให้ดูนะ ปึ๊บนี่เลยจ้ะ สวยงามมากนี่เลย โอ้ เดินได้ไกลมากๆเลยนะคะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในการเดิน ไกลมากๆนะคะที่นี่ก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ บรรยากาศตอนเย็นน่าจะดีมากๆเลยอะค่ะนะแต่วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีอยู่นะคะ แดดร่มลมตกหู นกนางนวลแบบ บินมาเป็นฝูงๆเลยค่ะทุกคน ใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลๆที่ต่างจังหวัดนะคะแม่พึ่งก็เชิญชวนนะคะมาเที่ยวได้ค่ะ จุดชมวิวนะคะของจังหวัดสมุทรสาครนะสะพานแดงจ้า นี่หูทุกคนดูเร็วนกนางนวลมา พาตะวินเดินมาเลยก็ได้ พ่อไปเดี๋ยวแม่ไปถ่ายตรงนู้นนิดนึง ทุกคนค่ะ ดูนะคะนี่หู นกนางนวลมาเป็นฝูงๆเลยแต่วันนี้นะคะน้ำลงค่ะทุกคนคงจะไม่ได้เห็นปลาโลมาแน่ๆเลยวันนี้แม่พึ่งไม่ได้เห็นปลาโลมาแต่ก็ดีใจได้เห็นนกนางนวลเยอะมากๆเลย ใกล้ชิดมากๆแต่วันนี้ น้องนกนางนวลเนี่ย เขาคงอิ่มอะนะคะ ว้าว โอ้เป็นไงล่ะทุกคน เดี๋ยวแม่พึ่งพาไปดูนกนางนวลแบบ ใกล้ๆเลยนะคะ
มีพม่าเต็ม
ทุกคน นกนางนวลน่ะ นกนางนวลตัวใหญ่อะตัวใหญ่เท่าเป็ดเลยอะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะตามสบายเลยนะคะตอนแรกนึกว่านกนางนวลตัวเล็กเนาะพอมาดูใกล้ๆตัวใหญ่เท่าเป็ดเลยอะ <laughs> โอ้ my god เป็ดสีขาวทุกคน ว้าว
ไปว่า ล้าง
<laughs> เอาร้านนี้ก็ได้วะ นี่กะปิอะไรเนี่ย นี่กะปิอะไรจ๊ะพ่อค้า
กะปิเคยครับ
กะปิเคยนี่ไงเอาไหมปลูกเท่าไหร่จ๊ะ
กระปุก50 บาท
กะปิเคย50เอาไหมป้าเอาสิ
กะปิของคนบ้า
เนี่ยแหละ อันนี้ปลาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้150ครับ
เล็กกว่านี้มีไหม
ก็จะมีรุ่นนี้ครับ100
เอ้ย100จะเอาไปทำไม เอา150ไปเลยไหมหรือเอาเป็นชิ้นๆดีอะพ่อ
65
เค็มมากไหม โอ้ยรุนแรงไปไหมอันนี้กะปิของเดี๋ยวกะปิเคยป่ะหรือจะเอาเป็นชิ้นๆดี ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
65ครับ
เอาเป็นชิ้นไหมพ่อ ฉันก็กลัวเค็มเหมือนกันเดี๋ยวเอาอย่างอื่นดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเอากะปิเดี๋ยว ซื้อของฝากก่อน อ้าว
ปลาเคียว
เมื่อกี้เว้ย อ๋อนี่ไง เอาป่ะปลากรอบๆเนี่ยอร่อยไหมเนี่ยต้องไปอุ่นอีกป่ะ กินได้เลยเหรอ ปลากรอบเหรอ แล้วเนี่ย
ปลาหวาน
เหมือนกันไหม รสชาติเดียวกัน
อันนี้จะหวานกว่า
นี่ก็โคน
เอาไปอีกอันนึงก็ได้พ่อเอาไปอีกอันนึง
ไม่ใช่ของฮ่องกงครับ มหาชัย
แต่มันก็เป็นเคยพ่อมันก็ดีเหมือนกันเอาไปเถอะ
ไม่ผสมไม่ชา
มาเถอะเอามาไปฝากนาเล็กอันนึง พี่อาว่าเราจะกินอันไหนดี อ่ะสองอันเลย ทุกคนแม่เพิ่งจะซื้ออันไหนดีคะ เอาสองอันเลยใช่ไหม อร่อยทั้งสองแบบโอเค อ่ะ เอาคิดตังเลย ถือไหวไหมลูก เอ้ยไหวสิคนเก่งนั่นน่ะเขาเขียนคิ้วได้เห็นปะ <laughs> นี่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยพ่ออร่อยไหมเดี๋ยวเพิ่งซื้อพ่อกินขนมตาลไหม นี่น้ำตาลนี่น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล
นะคะ
นี่ลูกนี่เหรอขนมตาลเหรอ
ขนมตาลมาถ่ายนี่เลยเดี๋ยวเปิดฝาให้ถ่าย
เหรอ
อันนี้เป็นขนมตาล เป็นขนมตาลใช้ตาลยีนะคะใช้แป้งม่วงสดค่ะ
โอ้ เอาเนี่ย
เป็นขนมตาลแท้นะคะเดี๋ยวหยิบร้อนๆให้นะคะ
เอาหยิบร้อนๆมากล่องนึง
เป็นตาลแท้ตาลยีนะคะใช้เนื้อตาลจริงๆใช้แป้งโม้สดนะคะ
อ๋อ พ่ออยากกินเปล่า
ไม่เอาละ
พ่ออยากกินอะไร เอาขนมผิงพ่ออยากกินเอาอันล่าง
เอาก็เอา
พ่อเอาไหมพ่อ
ไม่เอา
เดี๋ยวนี่ไงแม่ซื้อขนมตาลนี่ไง ซื้ออะไรไปฝากไอหมูบ้างอะ ซื้อขนมตาล จ้าโอเคขอบใจนะจ๊ะ
เบาๆนะคะว่ามันร้อนจัด
อ๋อร้อนจัดเลยเหรอปิดเบาๆอ่ะคิดตังรวมเอาน้ำตาลสดใช่ไหมเอาเดี๋ยวซื้อเองไม่ต้องเอา2
ปิดไปเปล่า
ขวด
3 ขวด100ค่ะขวดละ40
ฮะ
3 ขวด100
อ่ะเอา3 ขวดสิอ่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เก็บได้กี่วันเนี่ย
อันนี้ได้2 วันค่ะ
ต้องไปแช่ตู้เย็นไหม
ถ้านอกตู้เย็น2 วันถ้าในตู้เย็น7 ถึง 10 วันค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็น